มิตินี้คือจิตของเวลา ทุกเงาในอากาศ คือเศษความทรงจำที่ยังไม่ดับ
เรากำลังเข้าสู่จิตของกาลเวลาที่ซึ่งทุกวินาทีคือความทรงจำที่ยังไม่จบ
แล้วเราจะเขียนต่อมันอย่างไรล่ะ
เมื่อเจ้าเชื่อในแสงที่อยู่ในตนเอง ประตูทุกบานจะเปิดออกเช่นนั้น เราจะก้าวไปด้วยกัน ไปเถอะ
ใช่
ในที่สุดเจ้าก็จำได้
คือเศษวิญญาณที่เจ้าทิ้งไว้ ในวันที่เจ้าหยุดเชื้อในรักของตัวเอง ให้อภัยเจ้า และข้าให้อภัยตัวเอง
จำแววตานี้ได้
แม้ผ่านพันปี
เราจะหากันจนเจอไม่ว่าผ่านกี่ภพ นี่คือภาพที่ฉันเคยฝันเห็น หรือคือความจริงที่กลับมาทวงคืน
จำทุกความเจ็บ ฉันก็จะไม่ลืมพันธสัญญานี้
ทุกครั้งที่เจ้าปลดปล่อยอดีตแสงของเจ้าจะสว่างขึ้นอีกขั้น หากจะก้าวต่อ ต้องยอมรับความเศร้าที่เคยมี ใจ ฉัน อบอุ่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน อย่าลืมฉัน แม้เวลาจะลบทุกสิ่งใจของพวกเขา จะเต้นด้วย พลังเดียวกับเรา คืนนี้ เส้นเวลาได้บรรจบ เส้นเวลาได้บรรจบ นี่คือพันสัญญาแห่งแสงที่จะเชื่อมจิตเราไว้เหนือมิติทั้งปวง ให้เราเชื่อมกันแล้ว ไม่ใช่เพราะเวท แต่เพราะสระ เธอจะไม่มีวันหลงทางอีก
สีฟ้านี่เหมือนทะเลแขวนอยู่กลางฟ้า และในหมอกนั้นซ่อนประตูเก่าแก่เจ้าคิดว่ามันจะยอมให้เราผ่านหรือไม่ หากใจไม่มั่นคง แม้ก้าวแรกก็ไม่มี ผู้ใดต้องการข้ามจงแสดงใจแท้ของ
ที่จิตสั่นไหวจะถูกมิติกลืน เจ้าทั้งสองพร้อมหรือไม่
พวกเจ้ารู้หรือไม่
ว่าประตูนี้จะพาไปที่ใดเราได้ยินเพียงตำนานว่ามันเปิดสู่แดนจันทรา
มาขออนุญาตผ่าน หากท่านเห็นว่าเราสมควร
ข้าเห็นใจพวกเจ้าทำไมฉันถึงเห็นเงา
ข้าเห็นใจพวกเจ้า
มันคือความกลัวของฉันหรือ
มันเพียงเงาสะท้อน ไม่อาจทำร้ายเจ้า แต่หัวใจยังเต้นแรง เราจะก้าวข้ามพร้อมกัน